ใครที่ชอบวาดรูปห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยหวานจะพาทุกคนไปหารายได้เสริมกันที่เว็บ Redbubble ค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเว็บ Redbubble กันก่อนนะคะ เว็บ Redbubble นะคะเป็นธุรกิจ POD หรือว่า Print on Demand นะคะ ก็คือเมื่อลูกค้าเนี่ยเข้ามาในเว็บ Redbubble แล้วก็ชอบสินค้าชิ้นไหน กดสั่งซื้อปั๊บ ทาง Redbubble เขาก็จะพิมพ์ลายนั้นๆ ลงบนสินค้าแล้วก็นำส่งให้กับทางลูกค้านะคะ ซึ่งลูกค้าของเว็บ Redbubble นะคะก็มีอยู่ทั่วโลกเลยนะ แล้วก็เขาก็มีสินค้าให้เลือกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายนะคะ ทั้งเสื้อยืด เสื้อแขนยาว เสื้อแขนกุด กระเป๋านะคะ แก้วน้ำต่างๆ แมสนะคะ ก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบวาดรูปและอยากมีสินค้าขายที่เว็บ Redbubble วิธีการไม่ยากเลยนะคะ ก็แค่สมัครแล้วก็วาดรูปอัพขึ้นไปนะคะ เลือกสินค้าที่ต้องการจะลงขายนะคะ แล้วก็รอคนมาซื้อนะคะสำหรับขั้นตอนของการพิมพ์ แล้วก็จัดส่งให้ลูกค้าเนี่ยทางเว็บ Redbubble เขาจัดการให้หมดเลยนะคะ เราไม่ต้องยุ่งไม่ต้องสต็อกของเลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวหวานจะพาทุกคนไปสมัครเพื่อเป็นผู้ขายในเว็บ Redbubble ด้วยนะคะ หากใครที่รู้จักเว็บ Redbubble แล้วเนี่ย และอยากจะข้ามไปสมัครเลยนะคะ เดี๋ยวหวานจะทำ time stamp ไว้ให้ใน description นะคะ สามารถกดดูไปได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยรู้จักนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะคะ ว่าในเว็บ Redbubble เนี่ยเขามีอะไรขายบ้างกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเป็นผู้ขายนะ เราต้องรู้ก่อนนะคะว่ามีอะไรขายบ้าง คนซื้อเขาสนใจซื้ออันไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะถ้าเรากดเข้ามาในหน้าเว็บไซต์นะคะ ด้านบนมันจะมีเมนูแบ่งแยก category ให้ดูอย่างชัดเจนเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองกดเข้ามาดูสักอันนึงนะคะ หวานลองกดเข้ามาใน Face Mask นะคะ ก็จะเป็นหน้ากากนะ เอ่อ เขาก็จะรวม Face Mask ที่มีดีไซน์ต่างๆ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ โดยที่บรรทัดบนเนี่ยจะเป็นชื่อของสินค้านะคะ ส่วนบรรทัดที่สองเนี่ยจะเขียนว่า by ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นชื่อของเหล่าดีไซเนอร์ที่เขาดีไซน์สินค้านั้นๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยราคานะอ่ะหวานลองกดเข้ามาในสินค้าชิ้นหนึ่งนะคะ อันนี้ลายดีไซน์น่ารักเลยสีแดงสดใสนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เขาก็จะบอกคุณสมบัติของสินค้านะคะ เอ่อให้ดูด้านในของมาสนะว่ามันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีสินค้าอื่นๆในลายเดียวกันนี้นะคะ ให้ลูกค้าได้กดเลือกซื้อ เผื่อว่าชอบมาสแล้วอยากจะได้เคสมือถือในลายเดียวกันใส่เป็นคอลเลกชันอย่างเงี้ยก็สามารถเลือกช็อปได้ง่ายๆเลยนะคะ อันนี้หวานลองเข้ามาในร้านของดีไซเนอร์ที่เขาออกแบบ ลายสีแดงเมื่อกี้นะคะ เขามีผลงานอยู่ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าแบบนะ ร้านนี้เนี่ยเขาวาดง่ายๆ แล้วก็ลายเส้นน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็มีสินค้าให้เลือกหลากหลายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกสติกเกอร์ เสื้อผ้า แก้วน้ำ หมวกนะคะ เคสโทรศัพท์ อย่างหนึ่งที่หวานชอบในเว็บนี้นะคะ ก็คือเวลาที่เราอัพรูปวาดของเราขึ้นไปนะคะ เพื่อที่จะส่งขายนะ เราสามารถจะ ลองวางลงบนสินค้าได้เลยนะคะ เราจะเห็นภาพเลยนะว่าถ้าลายวาดของเราเนี่ยไปวางอยู่บนเสื้อแล้วมันจะสวยไหมนะคะ หรือว่าวางอยู่บนเคสมือถือเนี่ยมันควรจะย่อลงไปหรือว่าขยายขึ้นมาเราก็สามารถทำได้หมดเลยนะคะ ถ้าเราลองกดเข้ามาในสินค้าเสื้อนะคะ เราก็จะเห็นว่าด้านล่างเนี่ย ในลายเดียวกันนะคะ เขาก็จะมีรูปแบบของเสื้อให้เลือกมากมายเลยนะคะ แล้วรวมถึงลูกค้าก็สามารถเลือกสีเสื้อได้ตามความชอบเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูสินค้าอื่นๆกันบ้างนะคะ กดเข้าไปที่หน้าหลักของ Redbubble นะคะ เดี๋ยวเราไปลองดู สินค้าสติกเกอร์กันบ้างนะ เพราะว่าสินค้าสติกเกอร์เนี่ยก็เป็นสินค้าที่ขายดีหมวดหนึ่งของ Redbubble เลยนะคะ รูปถุงชานี้เนี่ยดูวาดง่ายแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูกันนะคะ เขาก็จะมีรูปโชว์นะคะ ว่าเวลาที่เอาสติกเกอร์ถุงชานี้เนี่ยไปแปะบนขวดน้ำแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะ ให้ลูกค้าเขาเห็นภาพมากขึ้นนะคะ เวลาที่เอาสินค้าไปใช้งานนะคะ หวานชอบเว็บนี้มากเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราวาดรูปแล้วเราอัพขึ้นไปนะคะ ใส่บนสินค้าต่างๆนะ เราก็จะเห็นภาพที่แบบเสมือนจริงเลยนะคะ ว่าถ้ารูปวาดของเราเนี่ยอยู่บนสินค้าต่างๆ แล้วมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ สำหรับใครที่ชอบวาดรูปหรือว่ามีรูปของตัวเองอยู่แล้วนะคะ หวานก็แนะนำว่าคุณก็สามารถจะเอารูปของคุณนะคะ ไปอัปโหลดส่งขึ้นไว้บนเว็บ Redbubble ไว้ด้วยนะคะ เผื่อมีใครผ่านไปผ่านมาลูกค้าเห็นแล้วชอบเนี่ย เขาก็อาจจะมาซื้อสินค้าของเราก็ได้นะ โอเค อธิบายมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ทุกคนก็น่าจะพอเห็นภาพนะคะ ว่าเว็บนี้เขาขายอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการสมัครกันเลยดีกว่านะคะ ให้คุณเข้ามาในหน้าแรกของเว็บ Redbubble นะคะ เดี๋ยวหวานจะใส่ลิงก์ไว้ใน description นะ ก็จะมีปุ่มด้านขวาบนนะคะ เขียนว่า Sell Your Art นะคะ กดตรงนั้นได้เลยค่ะ เมื่อคุณกดเข้ามานะคะ เขาก็จะมีรายละเอียดต่างๆ อธิบายให้คุณทราบนะคะ เกี่ยวกับการเป็นผู้ขายในเว็บ Redbubble นะคะ แล้วก็เขาก็จะบอกด้วยนะว่า how Redbubble work นะคะ ก็คือ หนึ่ง ให้เราอัพดีไซน์ของเรานะคะ ขึ้นไปในร้านของเรานะคะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยเขาก็จะมาเจอสินค้าของเราแล้วก็ซื้อนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย Redbubble เขาก็จะ ทำการพิมพ์แล้วก็ส่งไปให้ลูกค้านะคะ พอลูกค้าได้รับสินค้านะคะ เราก็จะได้รับส่วนแบ่งในการขายสินค้านั้นนะ Redbubble เนี่ยเป็นเว็บ Marketplace ที่เราสามารถจะระบุได้นะคะว่าเราอยากจะได้ส่วนแบ่งของแต่ละสินค้าเนี่ยอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งนั่นก็จะมีผลต่อราคาขายสินค้านะคะ ถ้าคุณระบุเปอร์เซ็นต์ในการได้รับค่าส่วนแบ่งเยอะนะคะ ราคาขายสินค้านั้นๆเนี่ยก็จะมีราคาที่สูงขึ้นด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาสมัครกันเลยดีกว่านะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างสุดของหน้านะคะ แล้วก็กดปุ่ม Start Selling ได้เลยค่ะ กดเข้ามาแล้วนะคะ มันก็จะเลือกให้เราอยู่ที่ Artist Sign Up อยู่แล้วนะคะ ก็เราก็กรอกรายละเอียดต่างๆได้เลยนะคะ ใส่อีเมล username password นะคะ ในส่วนของ username นะ เขาให้ใช้เป็นตัวอักษร ตัวเลข แล้วก็ขีดได้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ห้ามเกิน สี่ถึงสิบห้า ตัวอักษรนะคะ หลังจากนั้นก็กด sign up ได้เลยค่ะ พอกด sign up แล้วนะคะ มันก็จะเข้าไปหน้าถัดไปเลยนะคะ ตรงนี้นะ เราจะต้องมาเซตข้อมูลต่างๆนะคะ ให้กับร้านของเรานะคะ ในช่องแรกจะเป็น create product นะคะ ถ้าคุณมีงานดีไซน์อยู่แล้วนะคะ คุณก็สามารถ add ดีไซน์ลงไปตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็สี่เหลี่ยมถัดมานะคะ จะเป็น set up shop นะคะ ตรงนี้นะ ก็ให้คุณไปกดทีละหัวข้อนะคะ เพื่อที่จะใส่ข้อมูล ใส่รูป ใส่โลโก้ ใส่ cover image นะคะ ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากเสร็จแล้วเนี่ย ในหน้าเมื่อกี้นะคะ แต่ละหัวข้อมันก็จะโดนขีดฆ่าไปแต่ละหัวข้อนะคะ ทำให้ครบทุกอันนะ ในส่วนของ cover image นะคะ อันนี้จะต้องมีขนาดอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย พิกเซล แล้วก็สูงอยู่ที่ หกร้อย พิกเซลนะคะ จะทำเป็นไฟล์ JPEG หรือ พี เอ็น จี ก็ได้นะ แล้วคุณก็มากรอกรายละเอียดโปรไฟล์ของคุณให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลนะคะ display name นะ แล้วก็ bio ก็กรอกรายละเอียดนิดนึงว่าทำไมถึงสร้างร้านนี้ขึ้นมานะคะ ในส่วนของ copyright นะคะ หวานก็จะใส่ชื่อร้านของหวานไปเลยนะคะ เมื่อเราใส่ข้อมูลครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กด save change ตรงนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของหัวข้อไหนที่เราได้กรอกรายละเอียดไปแล้วนะคะ มันก็จะมีเส้นมาขีดฆ่าหัวข้อนั้นๆออกไปนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปใส่ข้อมูลในส่วนของ get paid กันค่ะ กด confirm your email ได้เลยค่ะ สำหรับหน้านี้นะคะ ก็ให้คุณกรอกข้อมูลรายละเอียดตามจริงของคุณได้เลยนะคะ ชื่อจริง นามสกุลจริง email address เนี่ยจะโชว์อีเมลที่คุณใช้สมัครก่อนหน้านี้ไว้นะคะ เลื่อนลงมานะคะ ก็จะมีให้กรอกข้อมูลรายละเอียดที่อยู่นะคะ คุณก็กรอกลงไปเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะ จะเป็น getting paid นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือเราจะสามารถเลือกรับได้นะคะว่าเราอยากจะรับเงินเป็นสกุลเงินไหนนะคะ สำหรับหวานนะ หวานก็เลือกเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะคะ แล้วก็รับโดยผ่านตัวกลางเนี่ยเป็น Payoneer นะ ก็ใครจะรับแบบหวานก็กดตัวเลือกสุดท้ายเลยนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นมาสอง option นะคะ option แรกเนี่ยสำหรับคนที่ใช้ PayPal นะคะ คุณก็กด Verify PayPal Account นะคะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนไปได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ใช้ Payoneer นะคะ ก็ให้เลือก option สองนะ แล้วก็เอาข้อมูลใน Payoneer มากรอกตามช่องต่างๆ นี้ได้เลยนะคะ หลังจากกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ก็มากด Save Change ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สมัครเปิดร้านเป็นผู้ขายที่เว็บ Redbubble เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่สมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ คอมเมนต์บอกหวานไว้หน่อยนะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยหวานจะมาสอนวิธีลงงานนะคะ เพื่อขายในเว็บ Redbubble นะ และถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ